จกตาและห้า แต่ละคนกับจกตาที่เชิญเจ้าหยอกกัน
เอา
รักรักเข้าตากับบ่ต้องเอาออกดอกเตอร์ความรักนั่นว่าซั่นว่า แม่นบ่แม่นน้องเอาฮอดยาล้างตาใส่ผู้ที่ว่าหั่น
ไม่เข้าตาค่ะความรักไม่เข้าตา แต่ความรักเข้าหัวใจ
ที่สุดเลยเนาะเป็นเป็นคนที่แบบเป็นเจ้าแม่แคปชั่นมากเลยอะยูกิทำไมทุกวันนี้เราเป็นคนแบบนี้ฮะ พี่เห็นแคปชั่นเราแต่ละแคปชั่นนี่คือพี่ตามไม่ทันเลยแต่ก่อนเลยว่า อ้ายเป็นเจ้าพ่อแคปชั่นเด้แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นยูกิเป็นเจ้าพ่อแคปเป็นเจ้าแม่แคปชั่นไปแล้ว เพิ่นก็สิไปค้นหาว่าซั่นเด้เนาะอันใดแบบว่าเด็ดๆ
ลูกคนหาสมือ มันบางอันมันอยากโพสต์แต่มันโพสต์ไม่ได้ไงพี่ ค้นหาแล้วก็ได้
ใช่ไหม